สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมกันนะครับ ช่อง SATEL Channel พบกันทุกวันเสาร์1 ทุ่มตรงครับ ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับระบบดาวเทียมครับผม solarcell แล้วก็กล้องวงจรปิดครับ เพื่อนๆถ้าเข้ามารับชมแล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่องให้ฝากให้กำลังใจสนับสนุนกดติดตามช่องตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ คลิปตอนนี้จะพามาแนะนำนะครับในการเพิ่มแอปพลิเคชันเข้ากับกล่องตัวนี้นะครับ จะเป็นกล่อง Android X นะครับของ GMM ครับ ก็จะเพิ่มแอปพลิเคชันนะครับ ที่มีในตัวกล่องนะครับ เพิ่มเข้าไปในตัว box นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่มาแนะนำวันนี้จะเป็นรุ่น C6N นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อกับเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ แต่ตัวกล่องผมเชื่อมต่อกับตัวสายแลนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับ วิธีการเพิ่ม แอปพลิเคชันเข้ากับกล่องตัวนี้นะครับ นี้จะเป็นตัว กล้องตัวนี้นะครับ ที่ผมดูได้อยู่ครับ ถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่ จะดูภาพจากตัวนี้เข้าจอทีวีจอใหญ่นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำตามขั้นตอนที่ผมแนะนำต่อไปได้เลยนะครับ ก็คือ add กล้องเข้าไปกับแอปพลิเคชันของ box ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดูเป็นจอใหญ่นะครับ ในกรณีที่เราไม่มีเครื่องบันทึกนะครับ มาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ จอตอนนี้ผมเปิดเป็นอินเทอร์เน็ตทีวีอยู่ครับผม ขั้นตอนนะครับให้มากดที่ปุ่ม Home นะครับ ปุ่ม Home ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็มาที่ตัว App List นะครับ ให้เลื่อนลงนะครับ ก็จะมี ZTV ที่รับชมทีวีผ่านอินเทอร์เน็ตอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ใช้แอป ZTV ครับผม วันนี้ก็จะมา ทำการเพิ่มแอปพลิเคชันเข้าไปกับ box ตัวนี้นะครับ กดโอเคเข้าไปตรง App List นะครับ กดโอเค ครับทั้งหมดที่เขาติดตั้งให้มาจะมีประมาณนี้นะครับ มี Netflix นะครับ App Store Z App Store นะครับตัวนี้ Z Shopping แล้วก็ ZTV นะครับ ตัวที่ผมเพิ่มมาแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Speed Test นะครับ เดี๋ยวลองมาดู Z App Store มานะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่นะครับที่เขาให้มานะครับ ก็จะมี DMSS นะครับที่ให้มานะครับ ก็สามารถ เข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อรับชมกล้องวงจรปิดของยี่ห้อต้าหัวนะครับ นี้ ASP ก็ติดตั้งเพิ่มได้นะ Netflix เขาติดมาแล้วนะครับ Monomax แล้วก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Tapo นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถ ติดตั้งเข้าไปได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปที่ Play Store นะครับ เขาจะมี ให้มาอีกเพิ่มมานะครับ กด Play Store นะครับผม ให้มาเลื่อนลงนะครับ เลื่อนลงมาที่หัวข้อ การเล่นและตัดต่อวิดีโอนะครับ มาหมวดหมู่นี้ก็ได้นะครับ เราก็กดโอเคเข้าไปนะครับ กดโอเคเข้าไปก็จะมีแอปสำหรับ แคปหน้าจอขึ้นทีวีด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ มาดูตะกี้ผมเห็นนี่ EZVIZ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาที่ตรง EZVIZ นะครับ กดโอเคเข้าไปเลยครับ กดโอเคเข้าไป นี่นะครับ เราก็จะทำการติดตั้ง EZVIZ เข้าไปนะครับ กดโอเคปุ่มกลางนะครับ อันนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมก็ยังไม่เคยทำเหมือนกัน เพื่อนๆถ้ามี กล้องวงจรปิดรุ่นอื่นๆนะครับ ถ้าหากไม่มีในตัว แอปของ GMMZ ครับ ก็ลองสามารถติดต่อเข้าไปที่บริษัทได้นะครับเผื่อเขาจะ ติดตั้งเพิ่มมาให้นะครับ ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเปิดเข้าไปเลยนะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ กดโอเคเข้าไปเพื่อเปิดนะครับ เข้ามาแอปแล้วนะ อ๋อตอบตกลงไปนะครับ กดโอเคอีกทีครับ อันนี้ขอให้เลือกประเทศนะครับ อาจจะไปที่ไทยๆเลยนะครับ ที่ตัวทีนะครับ น่าจะมีไทยแลนด์นะครับ แถวที่3ครับ กดโอเคเข้าไปครับ จะลองเพิ่มแล้วลองสแกนเข้าไปนะครับ เราก็ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ที่เราสแกนเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ภาพมาแล้วนะครับ วิธีการรับชมกล้องผ่าน ตัวกล่อง Android X ครับ มากดปุ่มแอปนะครับ ตรงนี้นะครับ กดปุ่มแอปเข้าไปแล้วก็มาเลือกที่ คำว่า EZVIZ TV นะครับ กดโอเคเข้าไปปุ๊บ กดไปทางขวานะครับ แล้วก็กดโอเคครับ กดโอเค ปุ่มกลางนะครับปุ๊บนี่ก็จะได้ภาพมาแล้วนะครับ ถ้ากดโอเคอีกทีหนึ่งก็จะมีการ ดูวิดีโอนะครับ มีการหมุนนะครับ กดเข้าไป จะสามารถควบคุมได้นะครับ เป็นการควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการ ดูกล้องนะครับ ผ่านตัว Android X นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการดูกล้องวงจรปิดนะครับ ยี่ห้อ EZVIZ นะครับ ผ่านกล่อง Android X ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะครับ ส่วนกล่องบางกล่องไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะครับ แต่กล่องนี้ก็เชื่อมต่อได้นะครับ สำหรับคลิปตอนนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้กล้องวงจรปิดแล้วก็กล่อง gmmz ANDROID X รุ่นนี้นะครับผม ถ้ามีคำถามสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมก็จะหาคำตอบมาให้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ